อ่ะก่อนอื่นเลยก็คือจะพูดถึงเรื่องของ การใช้งาน Knowledge Flow ใน WEKA อ่ะ ซึ่งการใช้งาน Knowledge Flow ใน WEKA เนี่ยจะเหมือนกับที่เราใช้ใน Explorer เลย มันล้อกันมา เราทำ step ไหนมาจำจาก Explorer แล้วมาหาไอคอนที่เหมือนกันมา matching กัน แล้วมันก็จะได้เองอ่ะ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร อ่ะเราจะทำในส่วนของการ Clustering ในโจทย์ข้อที่สาม ตามบทความวิจัยนะ ก็คือ ในรายงานทั้งหมด ที่จะจัดกลุ่มวิชาเพื่อบอกสถานะการใช้งานว่ามีการใช้งานมากน้อยเพียงใด วิชาที่ไม่ค่อยใช้งาน inactive ปานกลาง มาก เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการสร้างแรงจูงใจในการให้ภาระงานนะ จากโจทย์ข้อนี้เราได้โหลดข้อมูลมาก็คือ จะเป็นไฟล์อันนี้ ชื่อ factu course เป็น ซี เอส วี ไฟล์นี้มาจากไหน ไฟล์นี้เราดึงมาจากตัวของ Database ที่ชื่อ OpenOWS ตาราง factu course โดย export เป็น ซี เอส วี ต่อมาเดี๋ยวเราจะลองมาดู WEKA กัน อ่า WEKA มีสองส่วนใช่ป่ะ Explorer กับ Knowledge Flow เดี๋ยวเรามา Explorer ก่อน Explorer อ่าสิ่งที่เราจะทำคืออะไร เราทำการโหลดไฟล์ เปิดไฟล์ อ่า เปิดไฟล์ เปิดไฟล์ อ่า เราจะเปิดเป็น format ซี เอส วี จากนั้นเราจะไปทำการ Clustering เรามาที่แท็บ Cluster เลือก Algorithm อ่า เราจะเลือกเป็น Simple K-Mean กำหนดจำนวนกลุ่ม สมมุติเป็น สี่ ก็ใส่ สี่ ลงไป อ่า แล้วก็เราก็ กด Start อ่า มันก็แบ่งมาให้ ถ้าเราอยากดูข้อมูลใช่ป่ะ เราก็ Visualize Cluster Assignment แล้วก็เซฟข้อมูลออกไปเป็น .arf หรือ .csv เป้าหมายที่เราจะทำใน Knowledge Flow ก็คือทำเหมือนกันเลย ผลลัพธ์จะได้เหมือนกับตรงนี้ทุกอย่าง ขั้นตอนมันจะล้อกันมา คือพยายามจำคอนเซปต์ของตรงนี้ให้ได้ก่อนอ่ะ ถ้าเรากดจาก Explorer ได้ เราจะไปหาไอคอนที่เหมือนกัน เดี๋ยวปิดก่อนแล้วก็จะไปส่วนของ Explorer เอ้ย ไม่ใช่ต้องเป็น Knowledge Flow อ่า Knowledge Flow อ่ะ Knowledge Flow หลักๆก็คือจะมีการแบ่งไอคอนเป็นหมวดหมู่ พยายามนึกถึง อี ที แอล ในตัว Pentaho Data Integration มันจะคล้ายๆกัน ทำเหมือน Flowchart Activity Diagram อ่ะคิดอย่างนี้เลย โดยจะมีอยู่ส่วนประกอบหลักสามส่วน คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนตรงนี้นะ จัดการ new save open อ่ะปกติเลย ส่วนที่สองคือส่วนของไอคอนหรือ step ที่ต้องการใช้ ส่วนที่สามคือส่วนของ pointer เราสามารถจัดเป็นแบบต่างๆได้ pointer help อ่าอันนี้ stop execution แล้วก็ pointer ต่อมา เราจะมาดูโจทย์ข้อที่สามที่โจทย์ที่เราจะทำก่อน เราขั้นแรกถ้าเกิดเทียบกับ Explorer เดี๋ยวเปิดเทียบไปเลยก็ได้ จะได้จะได้ ไม่รู้สร้างความงงหรือเปล่านะ อ่าใน Explorer เราจะทำการ Open File เลือกไฟล์ที่เป็น .csv เข้ามา ตู้มโผล่มาแล้วอ่ะสิ่งที่เราทำเราก็ทำเหมือนกัน เราจะดึงแหล่งข้อมูล แหล่งข้อมูลเราจะดึงมาคือ data source อันนี้ถ้าเกิดเราดึงเป็นไฟล์ ซี เอส วี ก็เลือกเป็น ซี เอส วี loader คลิก วาง จากนั้น เราต้องการจะให้รู้ว่ามันไปดึงไฟล์ที่ไหน อ่าทำยังไง ให้ทำการดับเบิลคลิกที่ตัวไอคอน ซี เอส วี loader จากนั้นเลือกไปที่ path ของไฟล์เราที่อยู่ อ่า ก็คือไฟล์นี้ ต่อมาเมื่อเราเลือกแล้ว เรามาดูข้อมูลกันว่าการทำ Clustering เนี่ย เราจะเอาข้อมูลชิ้นไหนที่มาใช้บ้าง การทำ Clustering จะเอาข้อมูลที่เป็นแบบ measure เท่านั้น ข้อมูลที่เป็น ไอ ดี เราจะไม่ใช้ เราจะต้อง remove ออก อ่ะ ถ้าเกิดดูวิดีโอตอนแรกๆเนี่ย เราจะกดให้มันทำ cluster เลย โปรแกรมมันจะทำให้ได้ แต่ข้อมูลมันจะผิด อ่ะ เราต้องการลบสามตัวนี้ออก Course ไอ ดี Dept ไอ ดี Fac ไอ ดี ทำยังไง กด remove อ่ะ จะเหลือแปดตัว เราจะทำเหมือนกัน เราจะมาที่แท็บ filter อ่า แล้วก็ส่องหาคำว่า remove อันนี้ทึกหน่อย ทึกหน่อย หาคำว่า remove range หานานนะเนี่ย อ่ะ วางมาเลย จากนั้น เรามาตั้งค่ากัน อ่ะ อันนี้เป็นปัญหาตลอดเลย อ่ะ เราไม่รู้ว่ามันจะ ให้มันทำอะไรบ้าง ใช่ปะ เราไม่รู้โปรแกรมเนี้ยบอกว่าอะไร คือเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมา ถามคนอื่น เราสามารถกดคำว่า more มันจะมี example ออกมา อย่างเช่นตรงนี้มันจะบอกว่า filter คือ เอาข้อมูลหรือ instance เนี่ยออกจาก dataset โดยจะดูตาม index อ่ะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น เขาจะบอกว่า index แรก index สุดท้าย อ่า จากนั้นเรามาดูข้อมูลก่อน ข้อมูลเมื่อกี้ เดี๋ยวขอโหลดข้อมูลใหม่จะได้ไม่สับสนนะ ข้อมูลเมื่อกี้อยู่ index ที่ หนึ่งสอง สาม เราจะทำการ remove คอลัมน์สาม คอลัมน์นี้ออกไปจะเป็นทั้งหมดเป็น first ถึง สาม อ่า เอาซัดตั้งค่าแล้วกดโอเค อันนี้ก็ remove อีกรอบหนึ่ง ต่อมา เราจะทำการเชื่อมการทำงาน ระหว่างไอคอนแรกก็คือ set vloader กับ remove range ทำยังไง คลิกขวาที่ C V loader เลือก dataset อ่า คือพอเราเลือกเสร็จปุ๊บ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะหาไอคอนที่เหมาะสมให้กับเราเลย อ่า กด shift ปุ๊บ อ่า มันส่งไปให้ dataset ต่อ ซึ่งมันจะมีอยู่ สามสี่ แบบ มันจะเป็น dataset batch หรือ text อันนี้ขึ้นอยู่กับไอคอนต้องศึกษาใช้มานานพอสมควร ต่อมา เราจะ มาส่วนของ Cluster ใช่ป่ะ สิ่งที่เราต้องทำต่อมา เราจะต้องทำ training set การเรียนรู้นะฮะ เราจะทำยังไง อันนี้เราคือไปแท็บ evaluation เลือก training set maker คลิก เป็นรูปบวก วาง อ่า จากนั้นก็ลากเส้นเชื่อมต่อ คลิกขวา มันส่งอะไรมาได้ คลิกขวาส่ง Data Set เชื่อมมา อันนี้ อ่า มันทำอะไรต่อไม่ได้ เดี๋ยวมันคลิกแล้วไม่มีใช่ป่ะ อันนี้ทำความเข้าใจของเราก็คือจะเป็นเทียบเท่ากับ use training set ต่อมาอีกแท็บหนึ่ง แท็บ Simple K-mean เอ้ยไม่ใช่ เราจะหา Simple K-mean เราจะมาที่แท็บ Cluster จะมีอัลกอริทึมทั้งหมดเยอะแยะไปหมดเลย เราเลือก Simple K-mean คลิก วาง คลิกขวา อ่า ข้อมูลก็คือจะส่งมาจาก Data Set ตัวโปรแกรมจะทำเป็น Training Set ส่งมาให้ตัว Simple K-mean ซึ่งต่อมาเราจะทำอะไรต่อ เราจะทำการตั้งค่ามัน คลิกขวา config อ่ะฮะ หรือจะดับเบิลคลิกขึ้นมาก็ได้ เหมือนเดิม นึกไม่ออกกดมอและดูความช่วยเหลือ ในกรณีเราต้องการแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม ตัวแปร number of cluster จะเปลี่ยนเป็น สี่ อ่า เราก็กดโอเค ตอนนี้เราจะลองรันก่อนว่าถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง คลิกขวา start loading สังเกตหรือเปล่าจะมีการทำงานตั้งแต่ตอนแรกเลย คำที่หนึ่งอ่า ซี เอส วี loader remove range simple k-mean เป็นตามลำดับเลย status เป็นยังไง ต่อมา เดี๋ยวมันจะต้องมีตัว ไอ้นี่ก่อน มันไม่เห็นภาพใช่ป่ะล่ะ เราจะเลือกเป็นตัว Text Viewer มาที่แท็บ Visualization จากเมื่อกี้มันไม่เห็น output ออกมา เห็นแค่ โอเค finish finish เราไม่รู้เรื่องแน่ๆ อยากรู้ ก็คลิกวางแล้วก็หาตัวช่วยเพื่อที่จะมาใบให้เรา ข้อมูลที่ได้ เห็นว่ามีหลายแบบ อันนี้เราต้องลองเลือกให้มันเหมาะสม Text เดี๋ยวลองรันอีกรอบนึง Start loading เอ้ยโยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คลิกขวา อ่า เหมือนนี่เราลืมนะ เราจะดูผลของมันให้คลิกขวากด show result ตรงนี้ก็จะได้ผลขึ้นมาแล้ว เท่านี้ ก็คือจะได้ส่วนของ cluster centroid การหา mean ของ cluster แต่ละอัน ยังขาดอะไร อ่า ถ้าไม่รู้ อ่า ลองกลับไปที่ส่วนของ Explorer เดี๋ยวไปเร็วนิดนึงนะ จะไปตั้งค่าตรงนี้ก่อน Simple K-mean กำหนดจำนวนรอบเป็น สี่ โอเค จากนั้นเรากด Start เพื่อลอง test เราได้ส่วนอันนี้แล้ว ส่วนของ Cluster Centroid อะไรต่างๆ เราขาดอะไร เราขาดส่วนของ Model Evaluation on Training Set เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม เพิ่มยังไง อ่ะ ปิดไปก่อน เราจะเพิ่มโดยการใส่ส่วนของ Tab Visualization เอ้ย Tab Evaluation แล้วก็เลือกเป็น Cluster Performance Evaluator อ่า ต้องส่องนิดนึง Cluster Cluster Performance อันนี้ Classifier ไม่ใช่ สังเกตตรงนี้มันจะไปไม่ได้เลยใช่ป่ะ มันจะไม่มีทางไปต่อแล้ว เป็น connection text action อ่า แสดงว่าเส้นนี้ต้องลบ อ่า จำไม่ได้ เดี๋ยวรออีกรอบ คลิกขวา เลือกตรงนี้ แล้วก็ลบ อ่า เดี๋ยวสร้างเส้นเชื่อมใหม่ก่อนนะ training set ไป Simple K-mean จาก Simple K-mean มาตัวประเมินผล ซึ่งตัวประเมินผลเราจะได้ส่วนของข้อมูลด้านล่าง คลิกขวา เราส่งอะไรไป เราส่งข้อมูลเป็น batch คือข้อมูล cluster ที่เราแบ่งเสร็จแล้ว มาให้ตัว performance มาทำการแบ่งกลุ่ม จัดกลุ่มให้เป็นกราฟดังนี้ เป็นตารางเทียบอ่ะ จากนั้นส่งข้อมูลต่อไปอีก ส่งเป็น text เพื่อให้ text viewer จัดการต่อ อ่ะ เมื่อเราทำแล้ว ลองรัน start loading โหลดเสร็จปุ๊บ คลิกขวาที่ตัว text viewer show result อ่ะ ก็จะขึ้นเรียบร้อยแล้ว cluster instance ก็มาแล้ว สิบเก้า เก้าแปดสามสี่ หนึ่งร้อยสิบเก้า อันนี้ถ้าเกิดใครสังเกตดีตัวเลขจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คืออยู่ที่ การตั้งค่า ตรงนี้ ซึ่งเรายังไม่ได้ตั้งละเอียด อาจจะไม่เหมือนกันในบางจุดนะ ต้องลองไปเช็คอีกรอบหนึ่ง และต่อมา เมื่อเราทำเสร็จปุ๊บ เราเห็นผลที่ได้ แต่เรายังไม่ได้ทำตัว export ลงไฟล์ เราต้องเอา output ที่เป็น .arff มาแสดงเพื่อเป็น cluster ที่น้อยไปมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะฮะ ต่อมาเราจะมา export ลงไฟล์กัน export ลงไฟล์ อันนี้จะมาที่แท็บ filter เลือกเป็นตัว add cluster อ่ะ เราสามารถที่จะคลิกขวา มันส่งอะไรมาได้ ส่ง dataset ให้ตัวนี้ ตั้งค่าของมัน อ่ะ ถ้าจอมันเล็กไม่ต้องตกใจปรับค่าซะ อันนี้เหมือนการเลื่อนอัลกอริทึมเหมือนกับที่เราทำ เห็นป่ะหน้าตานี้มีเหมือนกันเลย เรามาปรับ เราต้องการ กี่กลุ่ม สี่กลุ่ม แก้เป็นสี่ กดโอเค กดโอเคครั้งหนึ่ง ต่อมา เราจะ export ไฟล์ออกมาแล้ว เราจะเลือกไฟล์แบบไหน เลือก output เป็นไง มาที่แท็บ Data Sync อ่ะ อันนี้เลือกเป็น เอ อาร์ เอฟ เอฟ Server เราส่งข้อมูลอะไรบ้างบ้าง ส่งข้อมูลอะไรมาได้ จาก Cluster อ่ะ มันแบ่งอะไร มันได้ Data Set ขึ้นมาชุดหนึ่ง เราส่งให้ เอ อาร์ เอฟ เอฟ Server ตรงนี้ อ่ะ เราไม่รู้ว่ามันเซฟที่ไหน เซฟยังไง ให้มา ดับเบิลคลิกอีกรอบหนึ่ง ดับเบิลคลิกที่ Server ใช่ป่ะ เลือก path ไฟล์ต้องการเก็บ อ่า แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ test dot arff มาถึงจุดนี้ อ่ะ เราจะลองรันจะดูยังไง เราก็ทำเหมือนเดิม คลิกขวา start loading อ่า มันทำเสร็จแล้ว เราต้องไปดูว่า งานมันเสร็จหรือเปล่า คลิกขวา show result อ่า มันแบ่งกลุ่มให้เราเรียบร้อยแล้ว อันที่หนึ่ง ต่อมา อันที่สอง เราต้องไปดูอีกว่าไฟล์มันเซฟออกมาที่ เอ อาร์ เป็นหรือเปล่า อ่า เราจะไปดูโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้ อ่า ตรงนี้ มันแบ่งมาแล้ว cluster หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่สิ่งที่เราทำก็คือเราตั้งผิด เห็นปะ มันไม่ได้ชื่อ test แต่มันกลายเป็นชื่อ no name แทน มันผิดเพราะอะไร เราต้องมา debug กัน ตรงนี้เดี๋ยวกลับมาดูที่ knowledge flow อ่ะ ตรง path file เราเลือกเป็น use relative ซะ กลับมาตรงนี้ อ่ะ อันนี้ตั้งเป็น ชื่อไฟล์เป็น arff ไม่ได้ทำมานานไม่รู้มันจะ work หรือเปล่านะ save อ่ะ จากนั้นลองโหลดอีกรอบ อ่ะ เสร็จพอดี ไฟล์ไม่ออก อ่ะ มา debug รอบหนึ่ง กด สอน WEKA ไฟล์ไม่โผล่ อันนี้เราต้องผิดอะไรสักอย่างแล้ว ดับเบิลคลิก อ่า เอา use relation name ออก อ่า ลองอีกรอบหนึ่ง test dot arff ตรงนี้เราติ๊กเพิ่มไปนะ use relative file path อ่า กด select ลองโหลดอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิม เอ เราต้อง start loading มาดูที่โฟลเดอร์ที่เราทำ ทำไมไม่ขึ้น อืม เราไม่นั่งดูอีกรอบหนึ่งแล้ว ปัญหาไฟล์นี่เป็นเรื่องโลกแตกมากเลย P P for file name เราอาจจะลืมไปอ่ะ test dot arff ผิดอยู่ งั้นติ๊กตัวนี้ออก relative อ่า ไฟล์ออกมาแล้ว ชื่อ test dot arff อ่า เราจะสรุปวิธีใหม่ก่อน ดับเบิลคลิก ตั้งชื่อ file name ตรงนี้ไม่ต้องติ๊ก อ่า relative path ไม่ต้องติ๊ก จากนั้นกด select directory เลย ต่อมาถ้าเกิดจะ export เป็น ซี เอส วี ทำยังไง เลือกเป็น ซี เอส วี server คลิก บวก แปะ เหมือนเดิม คลิกขวา ส่งข้อมูลมาคือ dataset เราก็ทำการ set path แบบเดิม test test dot csv เราจะเก็บไว้ที่ไหน เก็บไว้ที่เดิมเลยก็คือ ตัวโฟลเดอร์ชื่อสอน WEKA Knowledge Flow อ่า ชื่อไฟล์ กำหนด path ไฟล์ จากนั้นกด select เราอยากรู้ผล คลิกขวา start loading เลย เราไปดูไฟล์ว่ามันเสร็จที่ไหน ตรงนี้ได้ไฟล์ชื่อ test dot csv ขึ้นมา อ่า มันก็แบ่งเป็น cluster หนึ่ง สอง สาม สี่ สวยงาม ต่อมาตรงนี้เราสามารถต่อเป็น text ได้หรือเปล่า อ่า text viewer จะอยู่ในส่วนของ visualization อ่า เราก็ต้องมาหา text viewer คลิกบวกวาง อ่า ส่งข้อมูลได้ Salmon View ได้ จากนั้นคลิกขวา start loading คลิกขวาดูที่ result อ่า มันก็สร้างไฟล์มา ตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง format dot arff ก่อน มันคืออะไร arff ก็คือเป็นไฟล์ที่เป็น attribute relation file format arff ส่วนที่หนึ่ง relation ชื่อไฟล์ชื่อตาราง ส่วนที่สอง attribute บอกว่ามีชื่ออะไรชนิดไหน และถ้าเกิดเป็น category ก็จะใส่ค่ามาด้วย ส่วนที่สามก็คือเป็นส่วนของ data อันนี้ก็เรียงตาม attribute มาเลย course ไอ ดี dept ไอ ดี ตื้อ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 ทั้งหมดลงมา อ่า สังเกตหรือเปล่าว่ามันยัง เหมือนข้อมูลยังแปลกๆอยู่ ต้องลองดูอีกทีนะ ถ้าเกิดเราโชว์ result เสร็จปุ๊บ มันรู้ว่า course dep อะไรยังอยู่เลย เดี๋ยวเราต้องมาดูตรงนี้ก่อน ซี เอส วี ไอ้สามแถวเนี้ยมันไม่ออก แสดงว่าเราต้องผิดอะไรสักอย่าง อ่า เดี๋ยวเรา delete ไปก่อน จากนั้นมาส่วนของ filter เลือกแค่ remove เฉยๆ บางทีเราจะใส่ format ผิดอะไรผิด ทำให้มีปัญหาขึ้นมา คลิกขวา start loading ไม่ใช่คลิกขวา dataset ส่งให้ตัวนี้ ตัวนี้ส่ง dataset ให้ test set member ส่ง dataset ให้ a add cluster double click อ่า เราก็เหมือนเดิม นึกไม่ออกก็ดูมอ อ่า มี first ถึงสามพอดี copy แปะเลย คลิกขวา นี่โชว์ไปก่อนเลยก็ได้ คลิกขวา start loading อ่ะ สังเกตว่าข้อมูลเราถูกแล้ว มี attribute เหลือแค่แปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เบอร์เก้าคือ cluster ที่แบ่งมาได้ อันนี้ระบบจะเพิ่ม attribute ใหม่ขึ้นมา ซึ่งต่างกับโมเดลเมื่อกี้ จะมีพวก Course ไอ ดี Dept ไอ ดี Fac ไอ ดี อันนี้คือต้องมาตรวจสอบก่อน ว่าเราแบ่งถูกหรือแบ่งผิด อ่า ถ้าเราไม่มี Text Viewer นี่เราไม่รู้เลยว่าข้อมูลเราผิดหรือถูก ต่อมาการประเมินว่า cluster ไหนควรอยู่ในระดับใด จะเป็นคนใช้น้อยคนใช้เยอะคนใช้ปานกลาง เรามาดูผลลัพธ์ก่อน คลิกขวาที่ Text Viewer ของส่วนของ cluster นะ ไอ้ส่วนของเออ cluster ถูกแล้ว Show Result อ่ะมันขึ้นหน้าสักหน้าหนึ่งหน้านี้ เราก็มาดูข้อมูลในแต่ละ attribute กันว่าอะไรน้อยอันไหนเยอะ ดูจากจำนวนตัวเลข อันนี้ใช้ สองพันสี่สิบเก้า สองร้อย หนึ่งพันสอง อ่ะแสดงว่ามีคน access เข้าคอร์สเนี่ย เรียงตามลำดับเนี่ยจะเป็นไม่ค่อยเข้า ปานกลาง เข้ามาก มากที่สุด ต่อมาอ่ะเราไม่ชัวร์ใช่ไหมเราหาอีก attribute หนึ่งมายืนยัน Page access แล้วกัน Page access ก็จะเรียงตามเดิมเหมือนกัน ต่อมาเรามาอีก attribute หนึ่ง attribute อะไรก็ได้เลือกมา สมมติเป็น attribute ชื่อ enroll ดูจำนวน enroll มันก็เรียงเหมือนกัน คือไม่ค่อยเข้าน้อยที่สุด ปานกลาง มาก มากที่สุด ตรงนี้สรุปได้ว่าเราสามารถที่จะจัดเรียงลำดับ cluster ที่จากผู้ใช้งานที่น้อยหรือไม่มีเลยจนถึงมากที่สุดได้จาก attribute enroll page access และ course access โดย cluster ที่ หนึ่ง จะเป็น inactive cluster ที่ สอง จะเป็น active ระดับ หนึ่ง cluster ที่ สาม จะเป็น active ระดับ สอง และ cluster ที่ ศูนย์ จะเป็น active ระดับ สี่ ก็คือมีการใช้งานมากที่สุด อ่า ตรงนี้ก็เดี๋ยวลองไปทำดูในโจทย์ข้อที่ อีก สอง ข้อ มันจะเป็นข้อที่ ห้า กับข้อที่ หก ถ้าเกิดใครงงสามารถที่จะมาดูไฟล์ เขาเรียกว่าไฟล์ thesis ของอาจารย์ได้ อันนี้คือข้อ สาม ใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราเปิดเรื่องมาเรื่อยๆจะมีวิธีคิดอยู่ว่าเราควรใช้อะไร อย่างเช่นข้อ สาม ใช้ WEKA ข้อ สี่ ใช้ WEKA ทำข้อ ห้า ใช้ WEKA ทำ classify ข้อใช้ WEKA ทำ linear regression อ่ะตอนนี้จบแล้วก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ มึนๆงงๆ